โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคย คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลงดัน map Part กัน หรือมันมีหนึ่งชื่อเรียกว่า Lake in Dusk นั่นเองครับสำหรับดันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในดันนะ ที่โดนปรับมาหลังจากอัปเดต patch ใหม่ล่าสุด แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าปรับให้แย่ลงหรือปรับให้ดีขึ้น เพราะว่าไอ้ดันเนี่ยแต่ก่อนนะถ้าใครที่เคยมาลงมันนะมันการันตีกำไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าบอสอ่ะมันมีอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตัวเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด คือมันได้ลุ้นเยอะมาก แต่ว่าหลังจากปรับมาใน patch ล่าสุด ไอ้ดันเนี่ยเหลือบอสแค่ สี่ ตัวครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสแปมให้ดู สิบ รอบแล้วกันนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนกันนะ เออแล้วก็ผมลืมพูดไปเลยครับสำหรับดัน map Part ที่ปรับมาใหม่ เราแค่กด auto ขวาบน ระบบนำทางของ quest มันจะพาเราไปตีบอส สี่ ตัวครับ แล้วก็จบดันได้เลย ลงไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ map Part สิบ รอบนะทุกคน มาดูซิว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน กดท้าทายนะครับ แล้วก็กดขวาบนนะ มันจะพาเราไปหาตัว key นั่นแหละ มันจะมีออร่าม่วงๆนะครับ ก็เหมือน map Part ปกติก่อนหน้าแหละนี่ครับ ตีเข้าไปปุ๊บ อันแน่ ปักเข้าไป โอ้โห บอสสองตัวสองเม็ด สามตัวสามเม็ดเลยหรือเปล่า ลองดูสิ ปักสามตัวสามเม็ดเว้ย เฮ้ย มันก็เอาเรื่องอยู่นะ เห็นหลายคนมาบ่นใน stream นะครับ บอกว่าหินมันไม่ค่อย drop มันก็ drop อยู่นี่ครับ drop อยู่นะ นี่ครับ บอสตัวที่สี่นะ ตัวสุดท้าย ว่าไงจ๊ะ สี่ตัวสี่เม็ดเลยหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ ปึ๊บปึ๊บสามสิบหกวินะทุกคน ดันมันสั้นลงมากเลยนะ จากแต่ก่อนบอสแม่งโคตรเยอะ สิบหก สิบเจ็ด ตัว เหลือแม่งแค่สี่ตัว <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันดีหรือมันไม่ดี แต่เห็นหลายคนบ่นนะครับ เฮ้ย ตัวแรก drop บ่อยจังว่าหินเนี่ย ตัวสอง drop ตามเลยไหมเนี่ย ปัก เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย เหมือนจะล่อซื้อว่ะรอบแรก <laughs> เหมือนรอบแรกมันจะล่อซื้อเรา ยังไงดีจ๊ะ ปัก อือหือ มาอีกแล้วครับ เม็ดที่สองนะ รอบแรกสามเม็ดใช่ไหม มาดูซิว่ารอบสองเนี่ยจะสามเม็ดด้วยหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ สำหรับคลิปนี้ผมลืมบอกไปเลยนะครับ ผมจะเก็บแค่หินก่อนนะ เพราะถ้าเทียบกับ map Part เวอร์ชั่นเก่าเนี่ย ดูแค่ราคาหินมันก็รู้แล้วครับ ว่ามันได้กำไรหรือขาดทุนแต่ก่อนนะ แค่ค่าหินแม่งก็โคตรกำไรแล้วนะ ยังไม่รวมพวกชุดอาวุธที่เป็น craft เออ ฟ้าฟ้าครับสองดูที่เขาไป craft กันนะ โอ้โห แม่งบอสตัวแรกเอาเรื่องจัดเลยเว้ยสามรอบสามเม็ดว่ะ เฮ้ย ตัวสองก็มาแล้วว่ะ ยังไงดีจ๊ะ ไอตัวนี้ก็ drop เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ตัวสามเนี่ย drop ไหมเนี่ย เฮ้ย drop เว้ย ตัวแรกกับตัวสามเนี่ยสามรอบสามเม็ดเลยนะ เฮ้ย เอาเรื่องเกิน แต่บอสท้ายนี่ผมคิดว่ามันน่าจะเกลือสุดแล้วนะ ปึ๊ก โอ้ย ให้หินเหมือนกันเว้ย ก็ได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะทุกคน ปึ๊บ ลงสแปมทีทีไป แต่ผมว่าเขาอาจจะมีการปรับ rate drop ให้มันดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาปรับแก้ bug ของอาชีพ Dark Mage ด้วยไง ที่มันทำ quest เลื่อนระดับไม่ได้ใช่ไหม ต่อยไป เฮ้ย หินอีกแล้วว่ะ เออ มันได้หินเยอะก็จริงนะ ผมลืมคิดไปเลยว่ะ ช่วงนี้มันหินราคาถูกนี่ว่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมช่วงเนี้ย เออ หินแดง หินขาว หินพวกเนี้ย หินตีบวกมันถึงราคาถูกลง เพราะว่าเกมมีการปรับ rate ตีบวกนะครับ ให้กลับไปเท่าช่วงที่เปิดเซิร์ฟใหม่ๆ ช่วงที่ rate ตีบวกมันบัดซบโคตรๆนั่นแหละ ใช่ คนก็เลยไม่ค่อยตีบวกกัน ปึ๊บ สแปมเรื่อยๆครับ ถ้าทำสรุปผลออกมาสิบรอบนี่ขาดทุนนี่เรียบร้อยดันเนี้ย <laughs> แต่ไม่น่าขาดทุนหรอกจริงๆ หินมันได้เยอะ เฮ้ย พอทักว่าหินเริ่มได้เยอะ ทำไมมันเริ่มไม่ให้กูวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไม <laughs> เพิ่งพูดไปว่ามึงไม่ขาดทุนนะเฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ไอเนี่ยครับ ลุ้นเป็นสองรู เอาไปขายได้นะ เพราะคนเอาไปคราฟกัน แต่ว่าหลักๆนั่นแหละครับ ไม่ต้องไปสนใจหรอกตอนเนี้ย ผมแค่อยากรู้ว่าเทียบกับแต่ก่อนเนี่ย มันยังโอเคอยู่ไหม ดูแค่หินก็รู้แล้วครับราคา ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลย แต่รอบเมื่อกี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย มาดูซิว่าสิบรอบแล้วอาการจะเป็นยังไง หินน่าจะเท่าๆหินแดงหรือเปล่าวะหินโลกับมีเดียมเนี่ย มันคงไม่ลงไปทุเรศถึงขั้นแสนหนึ่งมั้ง ผมก็ไม่ค่อยได้ไปดู น่าจะสองแสนกว่าๆแหละ เออ น่าจะประมาณนี้ สองเม็ดเว้ย ว่าไงจ๊ะ ลิก ปึก ปึ๊บ ต่อยเข้าไป จริงๆ พวกชุดคราฟสีฟ้ากับอาวุธอย่างที่บอกเนี่ย สองรูมันเอาไปขายได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้โฟกัสอะ ดูแค่หินก็รู้แล้วว่าดีหรือไม่ดี แต่พูดถึงดัน map พาร์ทเนี่ย แต่ก่อนนะ ช่วงที่เรามาเล่นใหม่ๆ สร้างตัวละครใหม่เนี่ย เลเวล แปดสิบสอง มันจะมี quest มาดันนี้ทั้งหมด สี่ quest นะ เราสามารถมาทำพร้อมกันได้ แต่ว่ามันน่าจะมีการปรับนะผมว่า เพราะว่าบอส ไอตัวที่ผมเคยตี ไอตัวถือหอกมันก็หายไปตัวหนึ่งหรือเปล่า เออ น่าจะมีการเอา quest ออกไปหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ พอบอสตัวเก่ามันก็ไม่อยู่ หรือปรับให้ไปตีตัวใหม่ ไอ้นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันก็เพลินดีนะผมว่า เออ แบบลงตีมอนทีละฮิตสองฮิตอย่างเงี้ย ยิ่งเป็นสายเวทเป็นวิเป็น เอฟ จี อย่างเงี้ย พึบพับพึบพับพึบพับแป๊บเดียวจบเลย ปึ๊บ น่าจะใกล้ครบแล้วมั้งเนี่ยสิบรอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ต่อยไป ปึก น่าจะเป็นบอสตัวแรกนะ ที่โอกาสได้หินเยอะที่สุดผมว่า <laughs> ตัวแรกตัวสอง แล้วก็ตัวสาม เฮ้ย มันแทบทุกตัวเลยนี่หว่า ยกเว้นบอสท้ายแล้วกัน หินค่อนข้างจะดี แต่ถ้าเกลือก็เกลือตามกันหมดเลยเว้ย ปั๊บ แต่ก่อนรู้สึกเราจะมาจากด้านนั้นหรือเปล่าวะ เออ ไอ้นี่คือแม่งลัดมาเลยอะ เฮ้ย เล็กอินดัสวะ ฉายาแตกเมื่อกี้ มาแล้ว มาแล้ว ต่อยเข้าไป แน่ มาดีจริงๆตัวแรก สิบรอบนี่จะ ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดแปด รอบมั้งเนี่ย ไอตัวแรกที่มันได้หินโอกาสนะ โอกาสได้เยอะมาก ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อย เฮ้ย ไอเนี่ย ที่จริงเอาไปขายได้นะ ไออย่างเงี้ยครับ ที่เป็นสีฟ้าชุดกับอาวุธเนี่ย ไอสองดู ถ้าอยากเก็บไปขายไปขายได้นะครับ ย้ำอีกทีคนเข้าไปคราฟกันนะ ราคาก็ค่อนข้างโอเคนะทุกคน มันเหลือกี่รอบวะเนี่ยทุกคน น่าจะ น่าจะใกล้หมดละมั้ง ผมว่าผมลงมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> หรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะรอบท้ายแล้วนะ เก็บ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  แต่ว่าเราก็ต้องไปลุ้นนะครับว่ามันจะสองรูไหม ดอกแดงดอกฟ้าพวกเนี้ยเก็บขยะไปย่อยก็ขายได้นะครับ พวกแร่พวกเนี้ย แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้เก็บนะทุกคน เออ พวกแร่ก็ขายได้นะ พวกของขยะเอาไปขายได้หมดนะครับ ปึ๊บ ดอกของแร่ให้ดูหน่อยสิ มอไซค์บูอย่างเงี้ย โอ้ มอไซค์บูเป็นของแร่เลยเนี่ย ไม่น่าใช่ละ จักรยาน มันน่าจะครบแล้วหรือเปล่าวะ สิบรอบ น่าจะครบแล้วมั้ง เดี๋ยวเข้าดันไปก็รู้ละ อ้าวโอเค ครบละ สิบรอบ แล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูราคาใบดันก่อนละกันว่ามันเท่าไหร่ สามแสนเจ็ด นะครับ ตีเป็น สามแสนแปด นะทุกคน สิบ รอบก็ สามจุดแปด เอ็ม นะสำหรับต้นทุน แล้วก็เราจะมาดูหินก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หินระดับของโลก่อนนะ แล้วก็นี่ครับ สองแสนเจ็ด นะ หินโลหนึ่งเม็ด สองจุดสี่ เอ็ม นะครับ แล้วก็หินมีเดียมล่ะ เฮ้ย ทำไมมีเดียมมันถูกจังวะ คนตัดราคาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูก่อนทุกคน ทำไมมันถูกได้ขนาดเนี้ย มีเดียมแม่งถูกกว่าโลอีกเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตัดราคากันไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว นี่ไงมีคนตัดราคานะครับ ไอ้อย่างเงี้ยแม่งทุเรศมาก บัตรซบมันตัด แปดสิบเอ็ด เม็ดด้วย เราคิดเป็น สองแสนเจ็ด แล้วกันนะครับ ไม่ต้องรีบขายนะทุกคน ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีคนชอบมาตัดราคาแบบเนี้ย มันไม่โอเคนะ มันทำให้ราคาตกไง ก็ สองแสนเจ็ด ต่อเม็ดนะ ก็อยู่ที่ สี่จุดแปด แล้วกันนะครับ ตีเป็น สี่จุดเก้า แล้วกันนะทุกคน มันก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะ แล้วก็ต้นทุนมันเท่าไหร่วะ สามจุดแปด ใช่ไหม มันก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ สามจุดห้า เอ็ม กำไรเท่าตัวครับ สรุปง่ายๆ หรือใครจะแบบตั้งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันไปตัดราคาคนอื่น ทำให้ของราคาตกไง มันก็ได้กำไรเหมือนกันแหละครับ โดยรวมก็คือได้กำไรเท่าตัวนะ แค่ค่าหินนะครับ กำไรเท่าตัวตอนเนี้ย แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้กำไรเยอะกว่านี้นะครับ ก็เอาพวกชุดอาวุธ พวกอะไรแบบนี้มาย่อยได้นะ มันจะได้พวกเศษ พวกดอกมาขายนะครับ พวกแร่ด้วย หรือจะเอาหนึ่งในไฮไลท์อย่างเนี้ยครับ เฮ้ย ได้สองรูด้วยเว้ย ไออาวุธกับชุดที่มันเป็นเนี่ยครับ คราฟ เออ ฟ้าอย่างเงี้ย เขาจะเอาไปคราฟกันนะครับ มันจะมีราคานะ ขาย หนึ่งจุดห้า เอ็ม ขาย สอง เอ็ม ขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ราคามันเอาเรื่องอยู่ครับ เออ แต่ไม่ใช่ต่ำกว่า หนึ่ง เอ็ม แน่นอนนะครับ ไอเนี่ยอย่าไปขายต่ำกว่านั้นนะ ยังไงคนมันก็ดึงครับ โอ้ ส่วนไอเฮียนี่รูเดียว ไอนี่ก็ขายขายไปเลยครับ จริงๆมัน <laughs> ไม่มีอะไรอยู่แล้ว เออ ถ้าตีไอ้นี่ตีเป็น หนึ่ง เอ็ม แล้วกันนะ ก็ประมาณ สี่จุดห้า เอ็ม ละมั้งกำไร ก็เท่าตัวแหละครับ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แมปพาร์ทที่ปรับมาใหม่ แต่ว่าถ้าจะไปลุ้นพวก เออ อย่างพวกบอร์ด พวกบู พวกอะไรแบบนี้อาจจะยากสักหน่อยนะ เพราะว่ากล่องมันน้อย ลุ้นแค่หินก่อนครับทุกคน อย่างน้อยก็ได้กำไรแหละ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ